สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะครูชื่อนฤมล สิงห์กวางนะคะวันนี้จะมาสอนในวิชาการวิจัยและพัฒนาการเรียนการสอนนะคะ ในส่วนของคำนำรายวิชานี้เนี่ย นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ การศึกษาในส่วนของพวก เนื้อหานะคะที่ต้องเรียนนะคะที่หลักสูตรได้รวบรวมกำหนดไว้ นะคะก็จะเป็นลักษณะเนื้อหาเชิงบรรยายนะคะที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนนะคะมีความรู้ความเข้าใจและสามารถนำไปฝึกปฏิบัติได้ นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูความหมายของ คำอธิบายรายวิชากันดีกว่าเนาะว่า คำอธิบายรายวิชามีอะไรบ้างนะคะคำอธิบายรายวิชาเนี่ยเขาจะพูดถึง ในส่วนของวิชานี้เนี่ยก็จะมีพวกแนวคิดแนวปฏิบัติทฤษฎีรูปแบบนะคะและเทคนิคการวิจัยทางการศึกษา นะคะรวมถึงพวกจรรยาบรรณหรือพวกระเบียบนะคะ วิธีการวิจัยทางการศึกษารวมถึงการ ใช้สถิตินะคะมาทำการวิจัยอีกด้วย นะแล้วก็รวมถึงพวกการพัฒนาการเรียนการสอนรวมถึงพัฒนาผู้เรียนนะคะ ให้มีศักยภาพในเรื่องของการเรียนการสอนอีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูนะคะในบทที่สองนะคะบทที่สองนะคะวันนี้จะสอนในเรื่องของการกำหนดปัญหาและการออกแบบการวิจัยนั่นเอง ซึ่งหัวข้อประจำเนื้อหาของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ หนึ่งเลยก็คือความหมายของปัญหาการวิจัย สองนะคะแหล่งที่มาของปัญหา สามแนวทางในการกำหนดปัญหาของการวิจัย สี่การประเมินปัญหาการวิจัยนะคะห้านะคะการนำเสนอปัญหาการวิจัย หกความหมายของการวิจัย เจ็ดจุดประสงค์ในการออกแบบการวิจัย แปดประเภทของการออกแบบการวิจัย เก้าวิธีการวางแผนการวิจัย สิบนะคะ ความตรงนะคะในการวิจัย สิบเอ็ดลักษณะการออกแบบการวิจัยที่ดี สิบสองนะคะประโยชน์ของการออกแบบการวิจัย และ บอกเลยว่านอกจากนี้นะคะครูก็ยังจะมี สิ่งที่เรียกว่าสรุปให้อีกด้วยนะคะในแต่ละบท มาต่อกันเลยนะคะต่อมานะคะเราก็มาดูในส่วนของวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะคะก็คือนักเรียนสามารถบอกความหมายนะคะกำหนดปัญหาวิจัยและการออกแบบการวิจัยได้นะคะสามารถบอกแหล่งที่มาของปัญหาได้อธิบายแนวทางการกำหนดปัญหาได้ อธิบายการประเมินปัญหานะคะบอกวิธีนำเสนอปัญหานะคะบอกความหมายของการออกแบบการวิจัยนะคะบอกจุดประสงค์การออกแบบการวิจัยนะคะประเภทของการออกแบบนะคะ อธิบายถึงวิธีการวางแผนของวิจัยนะคะ สามารถบอกความตรงในการวิจัยได้ว่าเป็นลักษณะอย่างไรทำไมถึงเรียกว่าความตรงในการวิจัยนะคะ สามารถอธิบายลักษณะของการออกแบบการวิจัยที่ดีได้นะคะ และสามารถบอกประโยชน์ของการออกแบบวิจัยได้นั่นเอง ต่อมามาดูในเรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีอะไรบ้างทั้งหมด หก ด้านคือจริยธรรม คุณธรรม ความรู้ด้านทักษะปัญญา พวกทักษะนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและบุคคลอื่นๆนะคะ และก็ด้านพวกเชิงตัวเลขนะคะ การใช้ความรู้นะคะมาประกอบในการวิจัยนะคะ แล้วก็ทักษะในเรื่องของการจัดการความรู้นั่นเอง มาเรามาเข้าเนื้อหานะคะ บทที่สองกันเลยดีกว่า นั่นก็คือความหมายของมันคืออะไรนะคะ ความหมายของมันก็คือ ปัญหาของการวิจัยสิ่งแรกที่ทำคือการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับพวกเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่เราเนี่ยต้องการที่จะทราบคำตอบหรือความจริงในเรื่องนั้นนะคะ ต่อมานะคะ แหล่งที่มาของปัญหาวิจัยนะคะ ถูกแบ่งออกนะคะเป็นสามประเภทนั่นเอง นั่นก็คือหนึ่งนะคะ เอกสารหรืองานวิจัยเนี่ยจะต้องมีการกำหนดปัญหาโดยเลือกศึกษาจากเอกสารหรืองานวิจัยที่เราต้องการจะศึกษานะคะแบ่งออกมาเป็นสองประเภทหนึ่งก็คือก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพวกงานวิชาการต่างๆ เช่นพวกหนังสือตำรานะคะ วารสารหรือแหล่งเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับพวกทฤษฎีเอ่ยพวกกฎเอ่ยหลักการเอ่ยนะคะ รวมไปถึงแนวคิดนะคะและข้อเท็จจริงต่างๆได้ ประเภทที่สองนะคะ งานวิจัยนะคะเกี่ยวกับพวกรายงานพวกวิทยานิพนธ์ที่เป็นในรูปแบบทั้งเต็มทั้งเล่มแล้วก็บทคัดย่อนะคะสองนั่นก็คือบุคคลอื่นนะคะ ถือว่าเป็นการรวบรวมนะคะ ความคิดนะคะมาจากหลายๆคนนะคะ เพื่อมาประมวลเป็นหัวข้อปัญหา ก็จะแบ่งเป็นสองหัวข้อนั้นคือการรวบรวมแนวคิดจากหลายๆคนนะคะ มาสนทนาพูดคุยกับผู้รู้และมีประสบการณ์นะคะ ในส่วนนี้อาจจะเชื่อมในส่วนของการพวกสัมมนานะคะ อภิปรายนะคะ พวกเกี่ยวกับพวกคำบรรยายนะคะ ฝึกอบรมนะคะ หนังสือตำราบทความวิจัยและบทความทางวิชาการได้นะคะต่อมาประเภทที่สองนะคะ คือการเอาเอาเอาหัวข้อนั้นนะคะ มาเป็นที่ต้องการของหน่วยงานหรือสถาบันตลอดจนถึงต้นทุนในการวิจัยต่างๆ เรามาดูประเภทที่สามกัน ประเภทที่สามก็คือประสบการณ์ของผู้วิจัยนะคะสามารถอยู่ในสามเหตุการณ์นั้นก็คือหนึ่งเรื่องก็คือการประกอบอาชีพสองนั่นคือการศึกษาอบรม และสามก็คือการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ ต่อมานะคะ แนวทางในการกำหนดปัญหาการวิจัยนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองหัวข้อด้วยกันนะคะได้แก่อะไรบ้าง หนึ่ง การวิเคราะห์ปัญหาก็ยังแบ่งย่อยอีกนะคะ ได้แก่ หนึ่ง เลยการเลือกเรื่องที่เป็นปัญหา นะคะ พิจารณาจากสภาพจริงของพวกเหตุการณ์นะคะ สอง ก็คือทำความเข้าใจนะคะ แยกแยะรายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นปัญหานะคะ สาม ระบุประเด็นนะคะ ปัญหาของการวิจัย รวมถึงการตัดสินเลือกประเด็นนะคะ ที่เป็นข้อสงสัยที่เราต้องการหาคำตอบ นะคะ มาเป็นในรูปแบบของการแสดงปัญหาวิจัยนั่นเอง ส่วนประเภทที่สองนะคะ ก็คือการประเมินปัญหาการวิจัยนะคะ แบ่งออกมาเป็นสี่ประเภท นะคะ ก็คือเมื่อได้แสดงปัญหาการวิจัยเนี่ยก่อนลงมือทำทำให้เราเนี่ยสามารถพิจารณานะคะ คิดทบทวนเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ สอง ก็คือปัญหาของการวิจัยเนี่ยมีความแปลกใหม่และไม่ซับซ้อนเหมือนกับปัญหาการวิจัยแบบเดิม นะคะ สาม ผลของการวิจัยนะคะได้รับความสำคัญและเป็นประโยชน์อย่างมาก สี่ ก็คือปัญหาการวิจัยมีขอบเขตเหมาะสม ไม่กว้างจนเกินไป ไม่แคบจนเกินไป หรือไม่ยากจนเกินไป นะคะทำให้มีประโยชน์ได้นะคะ สองนะคะนั่นก็คือการประเมินปัญหาจากการวิจัยนะคะถูกแบ่งนะคะออกมาเป็นหก นะคะนั่นก็คือผลการวิจัยนะคะที่ได้รับ ความสามารถในเรื่องของการสรุปอ้างอิงนะคะตามสถานที่เอ่ยบุคคลและเวลานะคะสองก็คือการมีวิธีนะคะและเครื่องมือในการรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบของปัญหานั้น สามนะคะ เราเนี่ยต้องมีความสนใจหรืออยากรู้อยากเห็นในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆนะคะ สี่นะคะก็ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะเราต้องมีมีมากพอสมควรนะคะห้าก็คือมีงบประมาณค่าใช้จ่ายที่เพียงพอนะคะเราต้องมีแหล่งทุนนะคะที่เข้ามา support นั่นเองนะคะ เจ็ดนะคะก็คือมีเวลาเพียงพอที่จะทำเรื่องนั้นให้สำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะคะแปดก็คือความปลอดภัยปราศจากอันตรายนะคะที่ก่อให้เกิดผลกระทบกับการวิจัยได้นะคะ ต่อมานะคะการนำเสนอในส่วนของ ปัญหาการวิจัยนะคะก็คือผู้วิจัยเนี่ยจะต้องนำเสนอปัญหาการวิจัยเนี่ยตอนต้นของเอกสารนะคะทั้ง เค้าโครงวิจัยแล้วก็รายงานการวิจัยให้ได้ทราบโดยทั่วถึงกัน นะคะต่อมามาดูหัวข้อการออกแบบการวิจัย นะคะการออกแบบการวิจัยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ เพราะว่าเนื่องจากการวิจัยเนี่ยทำให้เรามองเห็นภาพของการวิจัยเนี่ยทำให้เราเห็นอะไรเอ่ยขอบเขตข้อจำกัด และความกว้างขวางของการออกแบบในการวิจัยนะคะ อ่ะเรามาดู หัวข้อนี้กันดีกว่า ความหมายของการออกแบบการวิจัยนะคะ ซึ่งถือว่า สามารถจะสรุปได้ดังนี้ละกัน นะคะถือว่าการออกแบบการวิจัยเนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการในการวางแผนการดำเนินการ การวิจัยเนี่ยให้ไปเป็นอย่างเป็นระบบนะคะส่วนจุดประสงค์มีอะไรบ้าง จุดประสงค์นะคะมีสาม ประการดังนี้ นะคะที่สำคัญในในส่วนของจุดมุ่งหมาย ของการออกแบบการวิจัยนะคะนั่นคือหนึ่งนะคะเพื่อให้ได้คำตอบนะคะจาก เขาเรียกว่าปัญหาจากการวิจัยที่ชัดเจนนะคะสองนะคะเพื่อให้มีประโยชน์คุ้มค่าสามนะคะเพื่อให้จัดความแปรปรวนที่เกิดขึ้นในการวิจัยได้ ซึ่ง ข้อนี้ก็จะมีการแตกแยกย่อยออกมานะคะอย่างที่ครูขีดไปนะคะก็คือการกำหนดตัวแปรในการทดลอง ที่เป็นตัวแปรทดลองอิสระ เพื่อให้ไม่เกิดความแปรปรวนนะ อันนี้เอาจริง แล้วก็การควบคุมนะคะอิทธิพลของตัวแปรเกินในวิจัยเช่นการสุ่ม เอ่ยการจำกัดตัวแปรเกินการจับคู่การใช้สถิติการนำมาเป็นตัวแปรที่ในกรณีศึกษาแล้วก็ แปรปรวนในส่วนของ ความที่เกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นได้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูประเภทนะคะของการวิจัยนะคะแบ่งออกเป็นห้าประเภทเลยหนึ่งนั่นคือการออกแบบนะคะการวัดค่าตัวแปรนั่นคือการกำหนดวัตถุประสงค์นะคะกำหนดโครงสร้างนะคะคำนิยาม นะคะ ของการวัดเนี่ยให้ชัดเจนนะคะกำหนดพวกระดับของข้อมูลสร้างและพัฒนาเครื่องมือในการใช้วัดตัวแปรให้เกิดความเที่ยงตรงและเชื่อมั่นได้นะคะกำหนดวิธีการและขั้นตอนของการเก็บรวบรวมข้อมูล นะคะกำหนดรูปแบบนะคะ วิธีวัด ค่าตัวแปรและควบคุมตัวแปรเช่นการสุ่มการนำมาเป็นในกรณีศึกษานะคะจัดสถานการณ์ให้คงที่หรือควบคุม ในเรื่องของสถิตินั่นเอง ส่วนประเภทที่สองนะคะก็คือการออกแบบการสุ่มตัวอย่างเช่นการกำหนดวิธีการสุ่มนะคะ กำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างที่เหมาะสมนะคะประเภทที่สามนะคะก็คือการออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะการเลือกใช้สถิติในเชิงบรรยายเนาะแล้วก็การเลือกใช้สถิติในเชิงอ้างอิงนะคะประเภทที่สี่นะคะเป็นประเภทเกี่ยวกับการวิจัยสามารถแบ่งตามแบบแผนงานวิจัยนะคะส่วนการวิจัยพวกนี้อาจจะ มีสองอย่างนั่นคือการวิจัยแบบทดลองกับการวิจัยแบบไม่ทดลอง นะคะส่วนเรามาดูประเภทที่ห้ากันประเภทที่ห้านะคะเป็นประเภทการออกแบบการทดลองนำมาพิจารณาได้สองประการนั่นก็คือการสุ่มกับการจัดกลุ่มควบคุมนั่นเองแบ่งออกมาเป็นสามประเภทย่อยๆ ดังนี้ นะคะ ประเภทแรกเนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของการทดลองเบื้องต้นไม่มีกระบวนการสุ่ม เช่นอะไรบ้าง ก็คือเป็นพวกการวัดหลังทดลอง เป็นแบบ ทดลองกลุ่มทีเดียว หรือการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ เป็นพวกแบบแผนการทดลอง ก่อน ก่อนเรียนและหลังเรียนเหมือนกัน ต่อมาประเภทที่สองนะคะเป็นแบบทดลองจริง เช่นอาจจะเป็นการทดลองก่อนเรียนหลังเรียนแบบ มี ตัวการเข้ามาควบคุมนะคะ หรือเป็นแบบแผนนะคะในการทดลองแบบมีตัวการเข้ามาควบคุมเหมือนกัน ส่วนประเภทที่สามนะคะแบบการทดลองกึ่งทดลอง เช่นนะคะการทดลองเนี่ยกลุ่มเนี่ยอาจจะไม่เท่าเทียมกัน หรือแบบแผนการทดลองเนี่ยอาจจะมีอนุกรมในเรื่องของเวลาเข้ามา และอันสุดท้ายก็คือแบบแผนในการทดลองแบบอนุกรมที่มีเรื่องของเวลาและตัวควบคุมเข้ามาอะไรเอ่ย บวกกันนั่นเองนะคะ ส่วนประเภทที่หกนะคะก็คือประเภทการออกแบบ แบบไม่ทดลองหนึ่งนะคะมีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือ แบบการวิจัยเชิงสำรวจ นะคะเช่นการศึกษาแนวโน้มการศึกษาเฉพาะกลุ่มนะคะการศึกษาต่อเนื่อง สองนะคะแบบวิจัยเชิงความสัมพันธ์มีสองประเภท นะคะก็จะพูดถึงพวกสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นและพวกทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง นะคะ ต่อมานะคะการวางแผนการทำการวิจัยนะคะหมายถึงการกำหนดปัญหาที่จะต้องดำเนิน การให้ถูกต้องและชัดเจนนะคะทำให้งานมีประสิทธิภาพนะคะ ต้องมีคำถามการวิจัยวัตถุประสงค์ของการวิจัยรวมถึงขั้นตอนการพิจารณาปัญหาซึ่งถูกแบ่งออกเป็นสี่ประการนั้นได้แก่การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะการกำหนดข้อมูลและแหล่งข้อมูลการกำหนดเครื่องมือและการรวบรวมข้อมูลการกำหนดการวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปการวิจัย ต่อมาเรามาดูความตรงความตรงของการวิจัยคือ อ่าสิ่งแรกเลยที่เราควรคิดนะคะคือผลการวิจัยนะคะที่มีความเปลี่ยนแปลงตามผลตัวแปรต้นมีอะไรบ้างหนึ่งอาจจะเป็น ภูมิหลังของกลุ่มตัวอย่างคือประชากรที่ต้องการศึกษาวุฒิภาวะการทดสอบเครื่องมือวิจัยนะคะการอคติในการเลือกนะคะการขาดหายของตัวอย่างการถดถอยทางสถิตินะคะและการปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวเลือกและวุฒิภาวะของกลุ่มตัวอย่างนั่นเอง อ่ะเรามาดูประเภทที่สองกันเลยนะคะคือความตรงภายนอกนะคะนั่นก็คืออ่ะภายนอกเนี่ยอาจจะเป็นจริงจากกลุ่มตัวอย่างนะคะที่เราต้องการศึกษาในกลุ่มอื่นๆนะคะเช่น การ ปฏิสัมพันธ์นะคะระหว่างการคัดเลือกนะคะกับตัวแปรนะคะ ปฏิสัมพันธ์ทดลองครั้งแรกนะคะกับตัวแปรทดลองนะคะผู้ทดลองนะคะการรับสิ่งทดลองหลายๆอย่างนะคะแล้วก็รวมถึงปฏิสัมพันธ์นะคะร่วมระหว่างภูมิหลังและการได้รับตัวแปรในการทดลองนั่นเอง นะคะลักษณะนะคะของการออกแบบที่ดีมีสี่ประการได้แก่หนึ่งปราศจากความลำเอียงไม่ อยู่ฝั่งใดหรือฝั่งหนึ่งให้อยู่ตรงกลางนะคะสองก็คือปราศจากความสับสนเราต้องทำให้ตัวเราเนี่ยเกิดความเข้าใจ นะคะในการออกแบบการวิจัยนั้นนะคะ สามก็คือสามารถควบคุมตัวแปรภายนอกได้ และสี่มีการใช้สถิติที่ถูกต้องในการทดลองในการตั้งสมมติฐานได้นั่นเอง ต่อมาเรามาดูประโยชน์ของการออกแบบนะคะหนึ่งนะคะช่วยให้ผู้วิจัยเนี่ยสามารถวางแผนควบคู่กันไปได้สองนะคะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการทำวิจัยที่ถูกต้อง สามนะคะช่วยในเรื่องของการกำหนดและสร้างเครื่องมือนะคะเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาของวิจัย นะคะสี่นะคะคือช่วยให้ผู้ทำการวิจัยเนี่ยสามารถเลือกสถิติที่เหมาะสมมาวิเคราะห์ข้อมูลได้ ห้านะคะสามารถชี้แนะวิธีการเก็บข้อมูลเพื่อใช้ในการทดสอบสถิตินะคะหกช่วยในการกำหนดงบประมาณนะคะกำลังคนระยะเวลาในการทำวิจัยได้และเจ็ดเนี่ยสามารถประเมินได้ว่ามันถูกต้องและน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด อ่ะต่อมานะคะเรามาดูสรุป ของบทที่สองกันดีกว่า นะคะครูสรุปออกมาเป็นดังนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือปัญหาการวิจัยเนี่ยก็คือข้อสงสัยหรือเหตุการณ์ต่างๆที่สามารถบ่งบอกให้เราทราบถึงคำตอบและข้อเท็จจริงได้นะคะสองก็คือบุคคลอื่นนะคะและประสบการณ์เนี่ยของการที่เราจะทำวิจัยหรือออกแบบเนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการในการวางแผนดำเนินงานที่ทำให้เรามองเห็นว่า มันสามารถดำเนินงานอย่างเป็นระบบได้นะ นะคะสามนั่นก็คือวิธีการวางแผนแบบการวิจัยสามารถกำหนดขั้นตอนที่ต้องการจะดำเนินการให้ถูกต้องและชัดเจนได้นั่นเอง ซึ่งครูบอกเลยนะคะว่าบทที่สองเนี่ย ก็มีคำถามท้ายบทเหมือนกันนะคะให้นักเรียนนะคะไปตอบคำถามมาให้ถูกต้อง โดยรอบนี้มีทั้งหมดนะคะห้าข้อนั่นคือหนึ่งการออกแบบวิจัยหมายถึงอะไรการออกแบบวิจัยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรการออกแบบวิจัยนะคะมีจุดประสงค์ เพื่ออะไรและขั้นตอนการออกแบบวิจัยเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรและจงอธิบายมาและข้อที่ห้านะคะการออกแบบการวิจัยมีองค์ประกอบที่สำคัญกี่ประการ และประกอบด้วยอะไรบ้างอันนี้อันนี้อธิบายมา เนาะ สำหรับบทที่สองวันนี้นะคะในวิชาการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนนะคะคุณนฤมลนะคะก็ขอยุติการสอนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ